สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ขอเสนอเมนู ผัดเปรี้ยวหวานกุ้งใส่สับปะรดค่ะ ไปดูส่วนผสมกันนะคะ สับปะรด กุ้งสด แตงกวา หอมใหญ่ ต้นหอม มะเขือเทศ และพริกหยวกแดงเขียวเหลืองค่ะ เครื่องปรุงก็มีเพิ่มเติมคือซอสมะเขือเทศและพริกไทย ก่อนอื่นก็ตั้งกระทะเจียวกระเทียมกันก่อนนะคะ เมื่อกระเทียมเริ่มเหลืองก็ใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยเครื่องปรุงนะคะ ซอสมะเขือเทศ ปรุงรสได้ตามใจชอบเลยนะคะ ผัดเปรี้ยวหวานก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วค่ะว่าเปรี้ยวหวานต้องให้นำนะคะ ให้รสเข้มข้นค่ะ หอมใหญ่ค่ะ เติมลงไปเลยค่ะ ตามด้วยแตงกวาค่ะ พริกชี้ฟ้าหรือพริกหวานค่ะ สับปะรดพอดีคำค่ะ และมะเขือเทศนะคะ จากนั้นก็คลุกเคล้านะคะ ถ้าน้ำเริ่มแห้งก็เติมน้ำแล้วก็ปรุงรสให้เข้มข้นได้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ มาดูหน้าตากันค่ะ นี่ค่ะ ผัดเปรี้ยวหวานกุ้ง หอมหวาน น่าทานมากค่ะ ชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย